ก็ต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ มันจะเกี่ยวกับเราเรียนรู้เรื่องดวงดาวนะ มันจะมีเป็นอิทธิพลนี่แหละจากดวงดาว แล้วเขามี คนบุคคลผู้มีความรู้นะ ที่วางไอ้เสาหลักเมือง ต้องขอนับถือท่านเลย ท่านเป็นคนที่ ฉลาดมาก แต่ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะ แต่บางคนนี่ไม่เชื่อก็ลอง ถ้าคน ฝืนดวงนะ ยังไงก็ไม่ได้ คนต้องยึดถือไอ้นี่ไว้ ที่เขากำหนดเอาไว้นะ แต่บางครั้งนี่คนที่เขาอยากจะมาอยู่ เพื่อเป็นใหญ่ในประเทศเนี่ย เขารู้ เขาก็รู้ เขาก็อยากจะทำให้ เป็นผลดีกับเขาเนาะ โดยการวางใหม่ วางเสาหลักเมืองใหม่ <chuckles> แต่บางครั้งมันก็ ต้องใจอะ ใจต้องมุ่งอย่างเดียวค่ะ ใจต้องมุ่งสีเหลืองอย่างเดียวค่ะ ถึงจะไปได้ ต้องยึดถือพระมหากษัตริย์นะคะสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้ง เดี๋ยวนี้เห็นไหมคะ หลากหลายเลยมา อยากจะมาอยู่ประเทศไทยทำไมล่ะ ประเทศรอบข้างเขาอะ เยอะแยะทั้งนั้นเลยเนาะ ไม่ว่าจะลาว กัมพูชาเวียดนาม พม่าเนาะจีน ก็เพราะประเทศเขาไม่มีพระมหากษัตริย์ หรือกัมพูชาเขาก็ไม่มีพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดนะเนาะ ก็ทำให้ บ้านเมืองไม่น่าอยู่นะ ก็ทำให้อยากมาอยู่ประเทศไทย แต่เสียอย่างเดียวตอนเนี้ยพวกผู้คนหลากหลายที่เขามาอยู่ประเทศไทย มาสมัยก่อนเหมือนคนจีนนะที่เขามาอยู่นะเขาลำบากนะระหกระเหินไอ้ อะไรนะโล้สำเภานั่งเรือเอี้ยมจุนมานะเขามาอยู่เสื่อผืนหมอนใบอันนี้พอเราเขาร่ำรวย เขาก็รักแผ่นดินไทยนะเขาก็ รู้จักกตัญญูต่อผืนแผ่นดินไทยนะกับมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ทุกสัญชาติที่มาประเทศไทยนี่นะ เขาไม่ได้อยากมาเป็นคนไทยนะ เมื่อก่อนนี้ที่เข้ามาเขาจะอยากเป็นคนไทยกันเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่อยากเขาอยากเป็นของเขาอะนะแล้วทีนี้เขาจะ เหมือนจะมามีสิทธิ์มีอำนาจมีสิทธิ์มีเสียงในพื้นที่ของไทยเนาะอันนี้เห็นได้ยินข่าวว่า บางหมู่บ้านเนาะ มีผู้ใหญ่บ้านเป็นชาวม่าค่ะ นะแล้วก็เอาไอ้พวกชาวบ้านของเขาอะนะมาใช้สวมสิทธิ์มาบัตรประชาชนคนไทยเยอะเลยอะ แต่ถ้าเขามาอยู่เมืองไทยแล้วเขาอยากได้แค่สิทธิ์เป็นคนไทยอะแต่เขา ความ จิตใจเขาอะเขาก็ยังเป็น พวกเขาอยู่อะเนาะเขาจะมาวางอำนาจมามีอิทธิพลประเทศไทยนี่แหละก็อยากจะให้คนไทยอะเนาะ ไม่รู้คนไทยเนี่ยแบบไม่ได้สนใจเรื่องนี้หรือยังไงเพราะว่ารอบด้านน่ะทุกคนทุกที่เนาะไม่ว่าจังหวัดไหนเนาะจะมีแต่คนต่างชาติแล้วทั้งนั้นเลยอะ แต่อย่างเราแล้วไอ้คนแก่แล้วคนไม่มีทายาทไม่มีใครสืบทอดด้วยเนาะ เราก็ ไม่รู้จะทำยังไง <chuckles> เราก็หมดช่วงอายุของเราไปเราก็เหมือนก็ไปแล้วเนาะไม่มีใครสืบทอดไม่ต้องห่วงอะไรแต่ที่เขาออกมาพูดกันในโซเชียลเนี่ยเนาะบางคนเขามีช่องมีคนติดตามเยอะๆมันก็จะ ทำให้ ผลให้คนได้รับรู้เนาะได้ตระหนักถึงเรื่องนี้เนี่ยแล้ว ทางที่ดีที่สุดนะอย่างประเทศไทยก็เป็นคนใจดีเนาะ เขาก็ไม่ได้หวงอะไรมากอะไรเงี้ยเพราะบางคนเขาก็ดีนะเพราะว่าที่เราเจอเนี่ยไอ้คนต่างชาติเนี่ยที่มาเป็นไอ้คนขายของอะไรอย่างงี้นะเป็นลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดีนะแต่คนเราทุกที่นะมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะสร้างกฎหมายนะเขาอยากมาอยู่เขาก็ต้องมีสิทธิและหน้าที่เท่าที่เขาจะควรมีนะ เราอยากให้เขาออกกฎอย่างนั้นเพราะว่าต่อไปประเทศไทยลูกหลานมันก็ จะอยู่กันยากเพราะไอ้ลูกหลานมันคงไม่มีปัญญาคิดเนาะแล้วมันไม่มีอำนาจที่จะทำอะ แต่ถึงว่าช่องเราก็เล็กๆน้อยๆนะ ก็ <chuckles> อันนี้มาพูดเหมือน รักชาตินะ รักสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองมองแล้วมันสบายตาแล้วมันเป็นสีของพระจันทร์ด้วยไง ใช่ไหม มันแสงส